ครับ อ่ะเล้งกลับมาตอนนี้อยู่ที่ไหน
ครับ อยู่ตรงหน้าคอนโดพี่อุ๊บครับ
มาทำอะไรเดี๋ยวผมเดินครับ
วันนี้ก็มาช่วยพี่อุ๊บ
ช่วยทำอะไร
เก็บขี้แมว
<laughs> เป็นเก็บเลย วันนี้คุณชาไทยไม่มานะครับก็มากินบะหมี่กัน
หน้าคอนโด
บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะแถวๆนี้นะครับ จะถ่ายแม่ค้าหน่อยร้านนี้นี่อร่อยนะครับ อ้าวมันไม่เห็นนี่เห็นไหมกำลังทำใหญ่เลยนะครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับใส่ไข่ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับนี่นะครับนี่ อยู่แถวนี้ก็ต้องกินแถวนี้แล้วนะ <laughs> ไปขี้เกียจไปไหนฮะก็กินแถวนี้เห็นไหมเนี่ยเครื่องเขาน่ากินร้านสะอาดมากนะครับ ก็ฝากท้องฝากไข่แถวนี้ประจำนะครับมากินได้นะครับแถวตะวันนาบางกะปินะครับ นี่ลูกชิ้นระเบิด ลูกชิ้นระเบิดเห็นไหมน่ากินทักทายหน่อยนี่
ครับ
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ขาย 10 โมงถึง
นะ
4 ทุ่มครับ
4 ทุ่มนะก็ขายดีนะน้ำจิ้มรสเด็ดไหมแซ่บไหมลูกชิ้นยืนกินหรือเปล่าหรือนั่งกินนี่มี นี่หมูแดงแซ่บๆเมื่อไหร่จะมีข้าวหมูแดงสักทีเธอ
วันที่ 15จ้ะ
15นะมีข้าวหมูแดงนี่ดูเด็
ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
นี่ข้าวหมูกรอบมีหมดมากินเลยนะครับบอกว่าเป็นแฟนคลับพี่อุ๊บเดี๋ยวแม่ค้าให้เยอะๆเลยนะครับนี่แม่ค้าสวยด้วยนะสวยเหมือนดารา <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าของพี่อุ๊บจะอร่อยแค่ไหนวันนี้พิเศษเลยกินแทนข้าวเย็นเลยนะครับ ครับครับครับ นี่ ครับครับ เล้งอ่ะเล้งคุยหน่อยเราไม่ต้องแล้วเอาปิดเลยปิดก่อน
ไม่เป็นไรสวัสดีครับ
ปิดก่อนปิดก่อน ปิดไอ้นั่นปิดไอ้นั่นเนี่ยโทรศัพท์แบบไม่รับ ปิดเลยไม่รับสายอ่ะ
สวัสดีครับผม
ครับ คุยหน่อยเติมมาหน่อยว่าเป็นไง วันนี้เรื่องเล่าเรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เรื่องเรียนฮะ เทอมนี้เทอมสุดท้ายแล้วครับ
รอดไหม
รอดครับผม
นี่ของใครของใครนี่ของใคร ของเล้งของเล้งเขามีไข่ด้วยเล้งถ่ายด้วยของเล้งมีไข่อ่ะถ่ายได้มันไม่เห็นเล้งถ่ายเนี่ยของเล้งเขามีไข่แต่พี่ไม่กินไข่ นี่ของเล้งเขามีไข่ด้วยนะเดี๋ยวนี้กินก๋วยเตี๋ยวต้องมีไข่ <laughs> ไฮโซโอเคกินเลยปรุงเลยมากินไปคุยไปนะครับ กินไปคุยไปนักเลงพอ <laughs> นี่คือของพี่อุ๊บ นี่ของพี่อุ๊บเล้งดูได้เล้งถ่ายได้ถ่ายของพี่
นี่ฮะของพี่อุ๊บ
นี่วันนี้มื้อเย็นนะครับมื้อเย็นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยสบายสบายง่ายๆเดี๋ยวกลับไปก็กินผลไม้แล้วก็นอนลุ้นหวยฮานอยลาว <laughs> วันนี้ อยากได้สัก3ตัวเมื่อเช้าก็ถูกนะฮะก็แต่หวยไทยชอบ5995นะครับยังไงเป็นเลขมงคลต้องมา น้ำพี่นะขอไอ้นั่นจะ
ตอนนี้
นี่มื้อเย็นกันเลยนะกินกันง่ายๆนี่ต้องมาเห็นไหมน้ำปลานี่กินกันสดสดเห็นกันจัดจะนี่เขาบอกพริกอย่างเงี้ยอร่อยไอ้น้ำต้มไอ้ กินกับราดหน้านี่พริก พริกมันจะสีเหลืองๆนี่ปุ๊บ นี่พริก
พี่อุ้มไลฟ์ในไหนอะคะ
ช่องเดี๋ยวเป็นคลิปเดี๋ยวจะลงในช่อง ยังไม่ได้ลง
ไปแชร์ให้
นะครับก็มากินด้วยกันนะครับอร่อยมากนะครับมากินด้วยกันเลยนี่ตะวันนานี่จะมีรถไฟฟ้าอยู่ลาดพร้าว142
มากินด้วยกันเลย
BR คอนโดติดใกล้ๆกับบิ๊กซีKFC Delivery ตีน้อยย่างเนยมารวมอยู่ที่ยายบัวส้มตำยายบัว <laughs> ข้าวยายแต่ อร่อย มีแต่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย อร่อยจนน้ำลายหก <laughs> นะครับก็เดี๋ยวจะกินแล้วเป็นไงบ้างตะเกียบนะตะเกียบพี่อยู่ไหน
อ๋อพี่แม่เดี๋ยว
โชว์หน่อย มันไม่เห็นนะเล้งให้มันเห็นหน่อยกินไปโชว์ไป นี่เส้น อย่าลืมแวะมากินด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะกินอะไรนะเอาไปกินบ้านเหรอเอาก็ได้
อันนี้ ไม่กินเลย
ไม่เป็นไรกินเอาไปเลยแต่เล้งเขาก็จะมีอะไรนะลูกชิ้นเหรอ มีลูกชิ้น
ร้อน
อร่อยมื้อเย็น สบายแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับ ลาดพร้าว142 BR คอนโดนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ เล้งคุยกันแล้วก็จะปิดละจะกินละ โชว์หน่อยโชว์หน่อย อร่อยมากเลยนะครับ กินแทนข้าวกันเลยนะครับโอเคครับ
Very good บ๊ายบายครับ
แล้วมากินกันนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ BR คอนโดลาดพร้าว142นะครับสวัสดีครับอย่าลืม